แฉะนะคะ ฝนตกซะบ่หันเนาะ เนี่ย อู้ สวัสดีค่ะ เนี่ย มาเที่ยวนี้ก็ไม่เจอเห็ดเหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน เอาเดินเข้าไปดูไหม เดินเข้าไปดูเห็ดกัน มีไหม ฝนตกแล้ว นี่ว่าพี่น้อง ป่าเพิ่นก็บ่หกเด้ล่ะ นี่ จักว่าหาเห็ดหยังเด้อนี่ แม่เลี้ยนบ่รู้จักเลยนี่ หม่องนี้มัน เห็ดเพิ่นเคยเกิดบ่ บ่จัก เอื้อยเจ้า หรือเอื้อยเพิ่นจั่งค่อยรู้จัก แปนนะ หม่องนี้ เห็ดอีหยังนี่ ไม่รู้เลย พวด ป่าเพิ่น สร้างบ่พ้อจักดอกนี่เนาะ พ้ออยู่บ่หันเห็ดอีหยังบ่รู้จักเพิ่น พี่น้อง อันนั้นก็เป็นเห็ดอะไรไม่รู้ เออ แต่เอื้อยเราไปหั่น พี่น้อง เอื้อยเราไปเมื่อวาน ทางพุ้นทางอื่นดอกว่าได้อยู่นะคะ หาต่อ ย่างต่อจ้ะพี่น้อง โอ้ย ย่างส่ำนี้ก็เซา อุ้ย เห็ดอะไรนี่ ไม่รู้เลย อุ้ย นั่น หนึ่ง อันนั้นก็เห็ดอะไรไม่รู้ มีอยู่จ้า เห็ดไหนบ่แม่นเห็ดกิน เนาะค่ะเนาะ คันสิมาให้นางเก็บเห็ดก็คือสิบ่ได้กินดอก เพราะว่าเห็ดที่รู้จักบ่เกิด <laughs> เห็ดที่รู้จักบ่เกิดค่ะ โอ้ นี่ไง ไผว่า